นี่นะคะก็จะมา รีวิวไอ้น้องหมานะคะ อันนี้ part ที่สองนะคะ นี่อันนี้แกะไปแล้วแล้วเมื่อกี้มัน fail นะคะ ซึ่งกล้องมันตก กล้องมันตก กล้องมันตกแล้วมันลั่นน่ะ นะคะ โอเค เรามารีวิวกันเลย นี้นะคะก็จะเป็นถ้วยหมาถ้วยอาหารหมานะคะ เอ้ยอยะ ถ้วยอาหารหมานะคะ เดี๋ยวค่อยปิดนี่นะคะก็จะเป็นที่อาบน้ำน้องหมา แล้วอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อะไรไม่รู้ เล็ก แล้วนี้นะคะก็จะเป็นขวดนมน้องหมานะคะ มีฝาปิดด้วย ไม่อยากให้มันไอเนี่ย มัน ใสมากโอเคนะคะ ก็นี่จะเป็นน้องหมานะคะ มีสร้อยคอด้วย เป็นไข่มุกเลยดิ ตัวผู้หรือเปล่า ดูดิ ไม่มี ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นบ้านมันนะคะ เปิดได้
แบมวิดีโอนรกออกได้มั้งไหมในของแบมเนี่ย
คงรู้ไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวพบกัน part หน้านะคะ บ๊ายบายเมื่อกี้เสียงพ่อเรียก โอเค เดี๋ยวไปหาพ่อก่อน บ๊ายบาย